กายกัมมัง วาจากัมมัง มโนกัมมัง
เชิญเลยครับ เรียน สุขภาพแข็งแรงครับผม
เนื่องในวาระโอกาสสงกรานต์ปีใหม่ ก็ขออำนวยอวยพรให้กับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทั่วทิศานุทิศให้มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนา จงทุกประการ ในเทศกาลแบบนี้ ก็ทุกคนก็จะมีความประมาทอยู่ในตัว พุทธเจ้าว่า ปมาโท มัจจุโน ปทัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย เพราะฉะนั้นคนเราเมื่อถึงเทศกาลอย่างนี้ คนเราต้องระมัดระวัง อย่าประมาท อย่าไปดื่มอะไรมากมายนะ ต้องระมัดระวังให้ตนตัวอยู่รอดปลอดภัย ชีวิตของเราก็จะมีความสุข
โอ้
บารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ขอเชิญท่านทั้งหลายได้ไปร่วมความเป็นสิริมงคล เพราะฉะนั้นเมื่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ได้มีโอกาสสรงน้ำพระรอดหลวงกัน วัฒนธรรมประเพณีอายุเก่าแก่ออกมาให้
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า